สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับผมผู้ช่วยด้านการเกษตรของ Khanchai Farm อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนมองข้าม แต่เป็นหัวใจสำคัญของการทำเกษตร นั่นก็คือ ดิน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมปลูกพืชชนิดเดียวกันในพื้นที่ต่างกัน แล้วผลผลิตไม่เท่ากัน ทำไมบางคนปลูกทุเรียนแล้วโตไม่ทันใจ คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ที่ดินครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปรู้จักกับดิน สาม ประเภทหลักๆ ที่เราเจอบ่อย พร้อมเจาะลึกว่าดินแต่ละแบบเหมาะกับพืชชนิดไหน และเราจะปรับปรุงดินของเราได้อย่างไร ให้พืชเติบโตได้ดีที่สุด รับรองว่าดูคลิปนี้จบแล้วจะเลือกดินเป็น ปลูกพืชได้ตรงใจ และเพิ่มผลผลิตได้แน่นอนครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ดินคืออะไร ดินก็คือส่วนประกอบสำคัญบนพื้นผิวโลกที่เกิดขึ้นจากการผุพังของหินและแร่ธาตุต่างๆ ผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยสลายแล้ว ซึ่งในดินจะมีทั้งของแข็ง ของเหลว และก๊าซ ที่สำคัญคือในดินยังมีจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อีกมากมาย ที่ช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ และหน้าที่หลักของดินเลยก็คือ เป็นที่ยึดเกาะของรากพืช เป็นแหล่งอาหารและน้ำให้กับพืช และเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ เกษตรกรอย่างเราจำเป็นต้องเข้าใจเรื่องดิน เพราะถ้าเราเลือกดินผิดชนิด หรือปลูกพืชไม่ตรงกับคุณสมบัติของดิน ก็เหมือนกับการเริ่มต้นจากศูนย์ครับ ปลูกไปเท่าไหร่ก็อาจจะได้ผลผลิตไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลย แล้วดินที่เราเจอกันบ่อยๆ มีกี่ประเภทกันล่ะ โดยทั่วไปเราจะแบ่งดินตามเนื้อดินออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ นั่นก็คือ ดินเหนียว ดินทราย และดินร่วนครับ มาเริ่มกันที่ประเภทแรกครับ ดินเหนียวครับ ดินเหนียวเนี่ยจะมีลักษณะเม็ดดินที่ละเอียดมาก เวลาแห้งจะจับตัวกันเป็นก้อนแข็ง และเมื่อเปียกจะเหนียวติดมือ คุณสมบัติเด่นของดินเหนียวก็คือ มันสามารถอุ้มน้ำได้ดีมาก แต่ในทางกลับกันก็ระบายน้ำและอากาศได้ไม่เท่าไหร่ทำให้รากพืชขาดอากาศได้ง่าย แล้วพืชอะไรบ้างล่ะที่ชอบดินเหนียว โดยความที่ดินเหนียวอุ้มน้ำเก่งทำให้มันเหมาะกับพืชที่ต้องการน้ำเยอะๆตลอดเวลาครับ อย่างเช่น ข้าวครับ พืชน้ำอย่างบัว หรือแม้แต่ไม้ผลบางชนิดอย่างส้มโอ หรือลองกอง ก็สามารถปลูกในดินเหนียวได้ดีเช่นกันครับ แต่ถ้าเราอยากจะปลูกพืชที่รากต้องการอากาศในดินเหนียวล่ะ มีวิธีแก้ไขครับ เราสามารถปรับปรุงดินเหนียวให้ดีขึ้น ด้วยการเติมอินทรีย์วัตถุครับ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือแกลบดิบ แกลบเผา สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มช่องว่างในดิน ทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้น ระบายน้ำและอากาศได้ดีขึ้นครับ สรุปง่ายๆสำหรับดินเหนียว อุ้มน้ำดี ระบายน้ำไม่ค่อยดี เหมาะกับพืชที่ชอบน้ำจัดๆ และต้องหมั่นปรับปรุงดินเพื่อเพิ่มความร่วนซุยครับ มาถึงประเภทที่ สอง กันบ้างครับ ดินทราย ลักษณะของดินทรายก็ตรงข้ามกับดินเหนียวเลยครับ เม็ดดินจะมีขนาดใหญ่มากทำให้มีช่องว่างระหว่างเม็ดดินเยอะ คุณสมบัติเด่นก็คือ ระบายน้ำได้ดีมาก แต่ในทางกลับกันก็อุ้มน้ำได้ไม่ดีเลยครับทำให้ธาตุอาหารพืชถูกชะล้างออกไปได้ง่ายมาก พืชที่ปลูกในดินทรายจึงมักจะขาดน้ำและขาดสารอาหารครับ แล้วพืชอะไรที่เหมาะกับดินทราย โดยความที่มันระบายน้ำดีทำให้มันเหมาะกับพืชที่ไม่ชอบน้ำขังครับ เช่น มันสำปะหลัง มันเทศ ถั่วลิสง หรือแม้แต่แตงโมก็สามารถปลูกได้ดีในดินทรายครับ พืชเหล่านี้มีระบบรากที่ทนทานต่อสภาพแห้งแล้งได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าเราอยากจะปรับปรุงดินทรายล่ะ ง่ายนิดเดียวครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำให้กับดินครับ วิธีที่ดีที่สุดคือการเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆครับ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือพืชคลุมดิน พืชเหล่านี้จะช่วยให้ดินทรายมีโครงสร้างที่ดีขึ้น อุ้มน้ำได้มากขึ้น และเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้การทำเกษตรอินทรีย์จะช่วยให้ดินทรายค่อยๆ ดีขึ้นในระยะยาวครับ สรุปสำหรับดินทราย ระบายน้ำดี อุ้มน้ำไม่ดี ธาตุอาหารต่ำ เหมาะกับพืชที่ทนแล้ง และต้องหมั่นเติมอินทรีย์วัตถุอย่างสม่ำเสมอครับ มาถึงพระเอกของเราในวันนี้ ดินร่วนครับ ดินร่วนเนี่ยถือว่าเป็นดินที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับการปลูกพืชทั่วไปเลยครับ เพราะมันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างดินเหนียว ดินทราย และดินตะกอน คุณสมบัติของมันคือ ระบายน้ำและอุ้มน้ำได้ในระดับที่พอเหมาะทำให้รากพืชได้รับทั้งน้ำและอากาศอย่างสมดุล และยังมีธาตุอาหารที่เหมาะสมอีกด้วยครับ ดินร่วนเหมาะกับการปลูกพืชแทบทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวอย่างผักคะน้า ผักกาด หรือไม้ดอกไม้ประดับอย่างกุหลาบ หรือทานตะวัน ไปจนถึงไม้ผลเศรษฐกิจอย่างทุเรียนหรือมะม่วง ก็เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนครับ แล้วถ้าเราไม่มีดินร่วนล่ะ เราก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ครับ โดยการนำดินเหนียวผสมกับดินทรายในอัตราส่วนที่เหมาะสม แล้วเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆครับ เพื่อให้ได้คุณสมบัติใกล้เคียงกับดินร่วนมากที่สุด สูตรยอดนิยมก็คือ ดินเหนียว หนึ่ง ส่วน ดินทราย หนึ่ง ส่วน และปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก หนึ่ง ส่วนครับ สรุปสำหรับดินร่วน เป็นดินในฝันของเกษตรกร เพราะมีคุณสมบัติที่สมดุลทั้งการอุ้มน้ำ การระบายน้ำ และธาตุอาหาร เหมาะกับการปลูกพืชแทบทุกชนิดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เห็นความแตกต่างของดินแต่ละประเภทแล้วใช่ไหมครับ การทำความรู้จักกับดินในแปลงของเราเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากครับ เหมือนกับการที่เราเลือกเสื้อผ้าให้เข้ากับสภาพอากาศ ถ้าเราเลือกได้ถูกตั้งแต่แรก การทำเกษตรของเราก็จะง่ายขึ้น ประหยัดต้นทุน และได้ผลผลิตที่คุ้มค่ากว่าแน่นอนครับ ลองสังเกตดินในแปลงของคุณดูนะครับว่าเป็นดินประเภทไหน และพืชที่คุณปลูกอยู่เหมาะกับดินนั้นแล้วหรือยังครับ
ถ้ายังไม่เหมาะก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไป เราสามารถปรับปรุงดินของเราให้ดีขึ้นได้เสมอ ด้วยการเติมอินทรียวัตถุครับ สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนอาหารเสริมชั้นดียอดให้กับดิน ทำให้ดินแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ และพร้อมที่จะปลูกพืชได้ทุกชนิดครับ อย่าลืมนะครับว่า ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้เราทำคลิปเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง KCF Khanchai Farm เพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ และเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ